สวัสดีครับผม นี่ก็พบพ้อกันนี่อีกแล้วครับ มื้อนี้ก็สิมาเบิง หมู่ต้มกาแฟครับ หมู่ต้มกาแฟครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สบายดี
เบิ่งหมู่กินกาแฟครับสิต้มกาแฟสู่พี่น้องกินครับ กำลังสิต้มกาแฟกันครับ ต้มกาแฟครับ กับ หมู่ครับ หมู่ร่วมงานครับ แบบบ้านๆครับพี่น้อง ต้มกาแฟดิอาซับ ต้มกาแฟ
ต้มกาแฟ
สวัสดีครับพี่น้อง
สบายดีครับพี่น้อง
สำบายดีบ่
สบายดีบ่
กินกาแฟน้ำกันบ่
กินกาแฟน้ำกันบ่
นี่แหละครับ สอนให้สอนให้หมู่หมู่เว้าภาษาครับภาษาบ้านเฮาครับผม
สอนให้
ต้มครับ ต้มกาแฟบ้านเขาครับ เดี๋ยวพี่น้องรอกินน้ำกันนะครับ ต้มกาแฟครับพี่น้อง การทำงานครับ การเสวนากินกาแฟครับ
هسه جهاد فيش عنده شغل
فيش حمولة أبو أحمد، فيش ولا شيء خلاص.
ถึงจะต่างภาษาก็ คุยกันรู้เรื่องครับ พี่น้อง
هسه يلا السلامة تفتيح البلاء بعد شهرين ثلاثة.
สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วครับ
صباح الخير.
มื้อนี้มากินกาแฟกับหมู่ครับ
صباح الخير.
بقول لك جاء
บ่ได้บ่บ่ได้พ้อหมู่โดนแล้วครับ เป็นอาทิตย์แล้ว
أحلى تايلاندية في المنطقة هذول، هاي فادي أكبر جاسوس في المنطقة.
พักกันนั่งกินกาแฟครับ
كل مرة هاي هاي صاحبي وهي
โดนแล้ว
حبايبنا الشباب التايلاندية.
เป็นไดอยู่ทงหน้าเฮาช่วงนี้ดำหน้าเป็นได
أحلى قهوة، قهوة أبو كحلة.
โอ้ ต้นมาตะคบนะ
قهوة الحج.
ต้นมาตะคบแม่
ما
ต้นมาตะคบนะต้นมาคบอยู่ทงหน้ามันยาแดงไหม
Yes.
ไปนั่งว่าโอ้ยนั่นละไปนั่งกินอยู่ต้นเดียวกันละ
Yes yes.
في كمان
อืม
أبو أحمد.
ดำหน้าเร็วไป
دمناي دمناي.
ดำหน้าเร็วรอเร็วไปอยู่ทงหน้าบ้านเจ้านะ
Yes yes. أحلى شباب.
กำลังช่วงนี้กำลังดำหน้าครับบ้านเฮา
فادي أكبر جاسوس
ครับครับดำหน้า กาแฟขมจังหน่อย
هذا عميل امبريالي، عميل مزدوج. الشباب محترمين اوادم.
ช่วงนี้ก็กำลังดำหน้ากะหมู่ก็กำลังดำหน้ากันครับดำหน้าแล้วแล้วคือกัน
الشباب تعبانة هنا وبدهم راحات.
แม่นครับ เอออยู่หน้ามีสีนะเป็นเด
الشباب تعبانة هنا وبدهم راحات. الحج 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 مستوي.
หน้ามีสีนะดำหน้ากันแล้วไป เออดำหน้ากันแล้วแล้วมันว่า
دمناه دمناه دمناه. قال بو.
เออเว้ยได้ยังกินเที่ยงเลยนี่ดำหน้าก็ยังมาเที่ยงนะได้ยังกินเที่ยง
Yes دمناه.
แล้วกินเที่ยงนะต้มไก่ดิ
Okay okay.
ต้มไก่ได้รับงัว
تونكاي
ต้มไก่ <laughs> กินต้มไก่วะโอ้ย
تونكايوا
หมูกับว่าน้ำกันกันเออนี่นะครับกำลังมากินต้มไก่ครับ
تونكايوا تونكايوا
กิน
تونكايوا.
ต้มไก่โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครที่หนึ่งข้าวเหนียวไปกินกับเจ้าเด้อ
Okay. دو دو دو.
โอเค เออเดี๋ยวหนึ่งข้าวเหนียวไปกินตำตำฮุงสู้กินน้ำเด้อตำฮุงแซ่บๆตำฮุงแซ่บๆ
Okay okay. قامون كبساب yes.
เดี๋ยวมื้อนี้หมูสิตำฮุงแซ่บๆสู้กินครับ
قامون كبساب. صوص بحب كب.
เออ
Okay.
เว้ามั่วอะไรเจ้าน่ะนะ
ما ما.
โอเคโอเคแค่นี้แหละครับพี่น้องครับบ๊ายบายครับพบ
Okay.
พอกันไหมครับผม
Bye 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 bye.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ.